สู้ขาดใจครับอ๋อจะวาดออกมาดีไหมนี่ เก็บจีวรขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ ยังไงถ่ายรูปไปบูชานะครับ <laughs> อยากให้ถ่ายไปบูชาครับ ยังไงผมจะเก็บให้ดีที่สุดครับสู้ตายขอบคุณงาน ขอบคุณงานที่โรบินโรบินสันลพบุรีล้อมรั้วมันครับด้านนอกโรบินสันครับ ไว้องค์หลวงปู่ทวดคุ้มครองครับ ยังไงใครมาก็ถ่ายท่านเต็มองค์แล้วก็ถ่ายใกล้ๆใบหน้าท่านด้วยนะครับเผื่อชอบครับยังไงลองถ่ายใกล้ๆใบหน้าท่านดูนะถ่ายเต็มองค์แล้วก็ลองถ่ายใกล้ๆใบหน้าท่านดูครับเผื่อชอบครับ ขอให้องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โต คุ้มครองครับ ลูกรัฐเป็นลูกของรัชกาลที่หนึ่งนะองค์สมเด็จโต โอเคครับ ขอบคุณงานล้อมรั้วมันครับวาดมันมากครับสู้ตายครับจะว่าให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ ให้องค์หลวงพ่อทวดคุ้มครองครับ ครับถ่ายรูปไปบูชาครับ สู้ต่อครับจะว่าให้ดีที่สุดครับวาดไม่สวยไงโน้ตขอโทษนะครับทุกคนครับคนลพบุรีครับ